สวัสดีครับหมออรรถนะครับวันนี้จะมาคุยกันในหัวข้อ ห้า กลุ่มอาหารเสริมนะครับที่เราควรรับประทานคลิปนี้เนอะก็เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเนาะก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ช่วยแชร์นะครับในตอนที่แล้วเนี่ยหมอบอกว่าถ้าเกิดได้ครบ หนึ่งพัน แชร์แล้วก็มาคอมเมนต์กันไว้นะครับว่าอยากฟังตอนสองนะครับก็จะทำตอนนี้ขึ้นมานะครับก็ถึง หนึ่งพัน แชร์อย่างรวดเร็วเนอะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวหมอก็จะเริ่มหัวข้อใหม่เนาะก็คือจะเป็นเรื่องว่า ห้า กลุ่มอาหารเสริมนะครับว่าควรจะต้องทานอะไรบ้างแต่ว่าอาจจะได้ไม่ครบทั้ง ห้า กลุ่มนะเดี๋ยวอาจจะต้องแบ่งเป็นคลิปต่อๆไปก็เดี๋ยวเริ่มกันที่ สอง กลุ่มเนี่ยที่แน่ๆเลยนะครับที่ควรจะต้องรับประทานนะก็คือวิตามินแล้วก็แร่ธาตุสองอย่างเนี้ยมันอยู่ในอาหารห้าหมู่เนาะแล้วก็วิตามินเกลือแร่เนี่ยจำเป็นต้องได้จากการกินเข้าไปเพราะว่าร่างกายไม่สามารถสังเคราะห์เองได้ไม่งั้นเราก็จะขาดโดยมากแล้วเนี่ยนะวิตามินเกลือแร่เนี่ยสังเคราะห์ไม่ได้แทบทั้งนั้นเลยนะครับยกเว้นบางตัวจะมีเรื่องของวิตามิน เค กับวิตามิน ดี ที่ร่างกายเนี่ยสังเคราะห์ได้นะครับวิตามิน เค เนี่ยก็จะสังเคราะห์จากจุลินทรีย์ที่อยู่ในทางเดินอาหารแต่พอเวลาที่คนเราอายุเยอะขึ้นแล้วก็จุลินทรีย์ในทางเดินอาหารแย่ลงบางทีการสังเคราะห์วิตามิน เค ก็อาจจะทำได้ไม่ดีรวมถึงวิตามิน ดี นะครับวิตามิน ดี เนี่ยได้จากแสงแดดเนาะสังเคราะห์จากคอเลสเตอรอลใต้ผิวเราให้เป็นวิตามิน ดี นะครับบางคนไม่โดนแดดก็จะสังเคราะห์ไม่ค่อยได้โอเคก็จะมีแค่สองตัวนี้แหละที่ร่างกายเราพอสังเคราะห์ได้วิตามินแร่ธาตุที่เหลือสังเคราะห์ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยจำเป็นที่ต้องกินเข้าไปนะครับคลิปที่แล้วหมอได้บอกแล้วว่ามันไม่พอแน่ๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเราเลยต้องกินเป็นอาหารเสริมหมอขอกลุ่มวิตามินก่อนละกันนะครับเพราะอะไรคือสมมุติว่าถ้าจะเลือกกินสักกลุ่มหนึ่งหมอเลือกวิตามินก่อนนะครับเพราะว่าวิตามินที่อยู่ในอาหารเนี่ยเสื่อมสลายได้ง่ายกว่าแร่ธาตุนะครับแร่ธาตุเนี่ยอย่างเช่นแคลเซียมอย่างเงี้ยแคลเซียมเนี่ยเป็นส่วนประกอบของกระดูกเนอะมันก็จะแข็งคงทนนะครับแล้วก็แร่ธาตุต่างๆเนี่ยเห็นไหมเราเห็นก้อนแร่ต่างๆไหมก้อนหินก้อนทรายอะไรต่างๆพวกเนี้ยมันเป็นแร่ธาตุนะครับมันเป็นของแข็งที่มันคงทนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเสถียรมากกว่าวิตามินนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มแรกที่หมอจะพูดถึงเนี่ยเลยจะพูดถึงกลุ่มวิตามินนะครับทำไมวิตามินแล้วก็แร่ธาตุเนี่ยมันถึงจำเป็นสำหรับร่างกายเรานะครับวิตามินแร่ธาตุเนี่ยจำเป็นต่อการทำงานของร่างกายทุกระบบนะครับทุกระบบเราต้องใช้วิตามินและก็แร่ธาตุนะครับปฏิกิริยาเคมีทุกอย่างในร่างกายเราแทบจะใช้วิตามินแร่ธาตุแทบทั้งนั้นเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ร่างกายเราทำงานได้เป็นปกติต้องได้รับสิ่งเหล่านี้พอเพียงทีนี้คำถามที่เจอบ่อยมากๆเลยนะครับว่าเอ๊ะกินวิตามินต่างๆแล้วเนี่ยห้ามกินเยอะกินแล้วต้องหยุดเดี๋ยวจะมีผลต่อตับต่อไตนะครับจะทำให้ตับไตเสื่อมอันนี้ไม่จริงนะขอแก้ก่อนเลยไม่จริงนะครับต้องบอกก่อนว่าวิตามินแร่ธาตุเนี่ยเป็นสิ่งที่ร่างกายเรารู้จักอยู่แล้วเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันมีอยู่ในอาหารถูกไหมเรากินอาหารทุกวันเราได้วิตามินเราได้แร่ธาตุเข้าไปไม่ใช่สารแปลกปลอมในร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตับและไตไม่จำเป็นต้องขับวิตามินเหล่านี้ออกถ้าเรารับประทานในปริมาณที่ดีไม่เป็นผลเสียต่อร่างกายนะครับทีนี้ในเรื่องของ กำหนดค่าวิตามินเนาะค่าวิตามินเนี่ยจะมีอยู่สองค่าค่าหนึ่งเนี่ยคือค่าขั้นต่ำเลยหรือที่เรียกว่าค่า อาร์ ดี เอ นะครับถ้าเรามีค่าต่ำกว่านี้นะครับจะเรียกว่าป่วยและเกิดโรคแหละเช่นพวกเหน็บชาเลือดออกตามไรฟันต่างๆเนี่ยถ้าต่ำกว่าระดับขั้นต่ำเนี่ยถึงเกิดโรคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระดับที่เราใช้ไม่ใช่ระดับนี้นะครับระดับที่เราใช้เนี่ยคือระดับที่ดีนะครับเช่นวิตามินซีเนี่ยกำหนดไว้ที่ว่าถ้าต่ำกว่าหกสิบมิลลิกรัมเนี่ยคือป่วยแล้วนะครับอันนี้คือเป็นค่าขั้นต่ำนะครับแต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน มิลลิกรัมระดับเนี้ยนอกจากจะช่วยทำให้ร่างกายเราเนี่ยทำงานเป็นปกติแล้วเนี่ยช่วยอะไรอีกนะครับจะช่วยให้ป้องกันโรคได้ด้วยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าป้องกันโรคอะไรได้บ้างนะครับในคลิปนี้ขอเป็นเรื่องของกลุ่มวิตามินก่อนเนาะวิตามินเนี่ยแบ่งเป็นอีกสองกลุ่มย่อยนะครับกลุ่มนึงเนี่ยคือเป็นกลุ่มที่ละลายในน้ำอีกกลุ่มนึงเป็นกลุ่มที่ละลายในไขมันนะครับถ้าเกิดจะเลือกกินสักกลุ่มนึงสมมุติว่าเป็นคนที่ไม่เคยกินวิตามินใดๆเลยเนาะแล้วก็อยากเริ่มกินนะครับสักตัวสองตัวให้เลือกกินกลุ่มที่ละลายในน้ำก่อนนะครับวิตามินที่ละลายในน้ำมีอยู่สองตัวนะครับคือวิตามิน B กับวิตามิน C ถ้าอยากเริ่มกินวิตามินนึกอะไรไม่ออกกินสองตัวนี้ก่อนเลยนะครับวิตามิน B วิตามิน C อาจจะเป็นวิตามินที่คนไม่ค่อยคิดถึงอะนะครับไปกินตัวอื่นก่อนเนาะทำไมถึงให้เลือกกินตัวนี้ก่อนเพราะว่าวิตามินที่ละลายในน้ำเนี่ยนะครับสมมุติว่าถ้าวันนี้เรากินอาหารดีกินผักผลไม้ดีได้รับวิตามิน B วิตามิน C พอเพียงแล้วเนี่ยหรือเกินร่างกายก็จะขับออกนะครับเราจะฉี่ออกไม่มีการเก็บไปใช้วันต่อไปโอเควันนี้เรากินดีแล้ววันต่อไปเรากินไม่พอก็คือไม่พอนะนึกออกไหมครับวิตามิน B และ C เนี่ยไม่สามารถเก็บทบไปใช้ในวันต่อๆไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องกินให้ดีทุกวันมันถึงจะมีพอร่างกายถึงจะทำงานเป็นปกติทุกวันนะครับถ้าจะเริ่มกินอาหารเสริมแนะนำวิตามิน B กับวิตามิน C นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มวิตามินที่ละลายในไขมันวิตามินที่ละลายในไขมันเนี่ยเวลากินเข้าไปเนี่ยมันก็จะไปเก็บไว้อยู่ในตับแล้วก็ค่อยๆเอาออกมาใช้ได้สมมุติว่าเช่นวันนี้เรากินดีกินพอแล้วนะครับสมมุติว่าเรากินวิตามิน A D E K ต่างๆเนี่ยพอใช่ไหมวันต่อไปถึงกินไม่พอแต่มันมีเก็บสะสมอยู่มันก็จะสามารถเอามาใช้งานได้เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอมองว่าตัวที่พื้นฐานที่ควรกินที่สุดคือ B และ C นะครับทำไม B และ C ถึงควรกินนะครับเพราะว่าวิตามิน B และวิตามิน C เนี่ยเป็นวิตามินที่เสื่อมสลายง่ายมากๆนะครับมันจะไม่คงอยู่ในอาหารนะครับ B เนี่ยมีเยอะนะครับมี B หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แล้วก็เก้าสิบสองนะครับกลุ่ม B แล้วก็ C เนี่ยเสื่อมสลายง่ายบางตัวโดนความร้อนโดนแสงสลายแล้วหรือบางตัวเนี่ยละลายในน้ำไปเนี่ยแล้วเรากินแต่เนื้อเราก็จะไม่ได้วิตามินนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารของเราทุกวันเนี่ยเวลาที่เราเอามาผ่านความร้อนยังไม่ต้องพูดถึงอาหารแปรรูปต่างๆนะขบวนการในการที่เราจะเอาอาหารไปแปรรูปเนี่ยมันทำให้วิตามินในกลุ่มละลายในน้ำเนี่ยเสื่อมสลายหายไปแทบทั้งหมดเอาอย่างง่ายๆสมมุติว่าแตงกวาเนี่ยเวลาที่เราหั่นแตงกวาเนี่ยรู้ไหมครับว่าแค่เราหั่นนะวิตามินซีเนี่ยสลายไป เจ็ด ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือตัวเลขนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิตามินในอาหารเนี่ย B B กับ C เนี่ยนะครับมันเสื่อมสลายง่ายมาก เห็นไหมว่าวิตามินพวกนี้บางที B กับ C เนี่ยมักจะขายมาในกระปุกสีชา เพราะว่ากระปุกสีชาเนี่ยมันก็จะกันแสงนะครับ บางตัวเนี่ยโดนแสงโดนอากาศก็เสื่อมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเก็บวิตามิน B วิตามิน C เนาะพยายามเก็บให้มิดชิดไม่โดนแสง เก็บในที่เย็นนะครับหมอเก็บในตู้เย็นเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเก็บในตู้เย็นเนี่ยเวลาเราปิดตู้เย็นไปตู้เย็นมันก็จะมืดนะครับไม่โดนแสงแล้วก็ให้ปิดให้สนิท เวลาเปิดออกมาก็ปิดให้สนิททุกครั้งนะครับ ทีนี้แล้ววิตามินเหล่านี้กินแล้วมันช่วยอะไรนะครับ อย่างที่บอกไปวิตามิน B C เนี่ยร่างกายใช้เยอะมาก แล้วก็ B เนี่ยช่วยป้องกันโรคได้หลายอย่างด้วยนะครับ เช่นเบาหวาน คนที่เป็นเบาหวานนะยังไงก็ขาดวิตามิน B โดยเฉพาะ บี หนึ่ง หก สอง นะครับหนึ่ง หก สองเนี่ยในคนเป็นเบาหวานเนี่ยทานเลยนะครับ ยาเบาหวานบางตัวก็จะทำให้วิตามิน B เนี่ย บี หนึ่ง หก สอง เนี่ยยิ่งลดลง แล้วก็อย่างวิตามินตัว บี หนึ่ง กับ บี หก เนี่ยช่วยป้องกันผลแทรกซ้อนของเบาหวานได้ด้วยนะ คนเป็นเบาหวานควรกินมากๆเลยนะครับผมมีอีกกลุ่มโรคหนึ่งที่สำคัญในเรื่องของวิตามิน B นะครับ คือตัว บี หก บี เก้า บี สิบสอง นะครับ เราจะตรวจรู้ได้ยังไงล่ะว่าเราขาดนะครับ มีสารอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่าโฮโมซิสเตอีนนะครับ สารโฮโมซิสเตอีนเนี่ยเป็นตัวที่เป็นพิษต่อหลอดเลือด แล้วก็เป็นพิษต่อระบบประสาทและสมอง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราได้วิตามิน บี หก เก้า สิบสอง เพียงพอเนี่ยจะทำให้ตัวโฮโมซิสเตอีนเนี่ยไม่สูง แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดพิษต่อหลอดเลือดและพิษต่อสมองได้นะครับ มีงานวิจัยที่ทำที่มหาลัยออกฟอร์ดนะครับประเทศอังกฤษเนาะทำอยู่ สอง ปีเลย พบว่าวิตามิน บี หก เก้า สิบสอง เนี่ยช่วยป้องกันสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ได้นะครับผมในเรื่องของทางจิตใจก็ป้องกันได้ด้วยนะเขาพบว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้า ถ้าเกิดได้วิตามิน บี หก ไปจะช่วยนะครับเพราะว่าวิตามิน บี หก เนี่ยมันจะไปช่วยลดสารไพโรนะครับซึ่งสารไพโรเนี่ยจะทำให้เซลล์สมองมันเสื่อม แล้วก็ทำให้เกิดอาการซึมเศร้าได้ง่ายนะครับผมนี่ก็เป็นประโยชน์แค่ส่วนหนึ่งของวิตามิน B นะครับผมทีนี้มาเข้าวิตามิน C ต่อแล้วกันนะครับ วิตามิน C เนี่ยจะมีประโยชน์ในการช่วยป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด โดยมากเนี่ยบางคนบอกว่าถ้าขาดแล้วก็มีเลือดออกตามไรฟันเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยวิตามิน C เนี่ยป้องกันเลือดออกแทบทุกที่นะครับ เพราะว่าวิตามิน C เนี่ยช่วยสร้างคอลลาเจนนะครับ แล้วถ้าเกิดเรามีวิตามิน C พอเพียงเนี่ยจะทำให้คอลลาเจนของหลอดเลือดเราเนี่ยแข็งแรง หลอดเลือดไม่เปราะไม่แตกง่าย ในคนที่มีเลือดออกมีจ้ำเลือดลองทานวิตามิน C ดูนะครับ หรือในเด็กที่มีเลือดกำเดาออกบ่อยๆนะครับให้ทานวิตามิน C ดูก็จะทำให้หลอดเลือดเขาเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับวิตามิน C เนี่ยช่วยในเรื่องของการทำงานของเม็ดเลือดขาวทำให้เม็ดเลือดขาวทำงานได้ดีขึ้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของภูมิคุ้มกัน แล้วก็พอทำให้เม็ดเลือดขาวทำงานได้ดีขึ้นเนี่ยก็ช่วยป้องกันมะเร็งด้วยนะครับเห็นไหมว่าวิตามินเหล่านี้มันช่วยป้องกันโรคต่างๆได้นะครับทีนี้เวลาทานจะทานแบบไหนดีเอาวิตามิน B ก่อนละกันนะครับวิตามิน B เนี่ยหมอแนะนำให้ทาน บี ห้าสิบ หรือว่า บี ห้าสิบ นะครับหรือว่าทาน บี หนึ่งร้อย ก็ได้ แต่ว่าขั้นต่ำเนี่ยอยากให้ทาน บี ห้าสิบ นะครับ น่าจะทานง่ายกว่า เพราะว่าบางคนเนี่ยพอเวลา กินโดสสูงมากทาน บี หนึ่งร้อย เนี่ยรู้สึกมีคลื่นไส้เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาที่ห้าสิบแล้วกัน บี ห้าสิบ คืออะไรก็จะมี B ทุกตัวเลยนะครับปริมาณประมาณห้าสิบมิลลิกรัมนะครับมี บี หนึ่ง ห้าสิบมิลลิกรัม บี สอง ห้าสิบมิลลิกรัม บี สาม ห้าสิบมิลลิกรัม บี ห้า ห้าสิบมิลลิกรัม บี หก ห้าสิบมิลลิกรัมแล้วก็มี บี เจ็ด เนี่ยอยู่ที่ห้าสิบไมโครกรัมนะครับผมจะมีหนึ่ง สอง สาม ห้า หกเนี่ยอยู่ประมาณห้าสิบมิลลิกรัมแล้วก็จะมี บี เจ็ด เนี่ยอยู่ประมาณห้าสิบไมโครกรัมมี บี เก้า อยู่สี่ร้อยไมโครกรัมแล้วก็มี บี สิบสอง อยู่ที่ห้าสิบไมโครกรัมเห็นไหมตัวเลขมันจะเป็นห้าสิบหมดเลยอันเนี้ยเป็นตัวที่หมอแนะนำให้ทานว่าให้มีปริมาณประมาณนี้นะครับบางคนบอกว่าเอ๊ะแล้วกิน B complex ได้ไหมคนป่วยไปโรงพยาบาลเนี่ยบางทีก็จะได้ B complex มากินหรือว่า เอ็ม ที วี เอ็ม ที วี หรือว่าเป็นมัลติวิตามินนะครับเป็นวิตามินรวมมากินองค์การเภสัชเนี่ยทำวิตามินรวมนะครับกับวิตามิน B complex ออกมาหมอบอกว่าวิตามิน B เนี่ยให้ทาน บี ห้าสิบ มีแต่ละตัวประมาณห้าสิบมิลลิกรัมนะครับมาดูใน B complex ดีกว่าว่า B complex มีเท่าไหร่ใน B complex เนี่ยจะมี บี หนึ่ง เนี่ยอยู่ที่สองมิลลิกรัมหมายความว่าเราต้องกินประมาณยี่สิบห้าเม็ดถึงจะได้เท่ากับ บี ห้าสิบ เม็ดหนึ่งมี บี สอง เนี่ยอยู่ประมาณสองมิลลิกรัมมี บี ห้า เนี่ยอยู่ ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัมมี บี หก อยู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิกรัมมี B ไม่ครบด้วยนะมีแค่สี่ตัวเนี่ยเท่านั้นเองหมายความว่ามี บี หก เนี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิกรัมเราต้องกินประมาณห้าร้อยเม็ดกว่าจะได้ที่หมอแนะนำอะเม็ดเดียวเห็นไหมว่าปริมาณของ B complex ที่มันจ่ายตามโรงพยาบาลมันต่ำมากนะครับในวิตามินรวม เอ็ม ที วี นะครับมีอะไรบ้างมีวิตามิน บี หนึ่ง อยู่หนึ่งมิลลิกรัมมี บี สอง อยู่ ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัมมีวิตามิน ซี อยู่สิบห้ามิลลิกรัมเห็นไหมเวลาเรากินกันเรากินห้าร้อยพันหนึ่งเนาะใน เอ็ม ที วี เนี่ยมีแค่สิบห้ามิลลิกรัมเท่านั้นเองแล้วก็มีวิตามิน D อยู่ที่หนึ่งร้อย ไอ ยู มีอยู่สี่ตัวเช่นกันนะมัลติวิตามินเนี่ยฟังแล้วดูเหมือนเยอะเนาะก็มีแค่นี้เองมี บี หนึ่ง บี สอง มีวิตามิน ซี แล้วก็มีวิตามิน D วิตามิน D มีหนึ่งร้อย ไอ ยู ซึ่งปกติเนี่ยทุกวันหมอทานประมาณ ห้าพัน ไอ ยู เห็นไหมว่าขนาดมันต่างกันมากเลยนะครับวิตามิน B เนี่ยเป็นวิตามินที่ทำให้เราสดชื่นนะครับแนะนำให้กินกลางวันนะครับแนะนำให้กินตอนเช้าอย่าไปกินเย็นๆเพราะว่าตอนเย็นเราเราไม่อยากสดชื่นเราอยากจะสงบแล้วก็เข้านอนไปเพราะฉะนั้นเนี่ยวิตามิน B ให้กินตอนเช้าหรือให้กินเที่ยงก็ได้นะครับเวลากินให้กินพร้อมอาหารคลุกเคล้ากับอาหารไปเลยนะครับวิธีกินคือสมมติกินอาหารไปครึ่งนึงแล้วก็กินวิตามินเข้าไปแล้วก็กินอาหารอีกครึ่งนึงนะครับเป็นการเติมวิตามินให้กับอาหารที่เรากินนะครับวิตามินซีก็เช่นกันกินให้มันคลุกเคล้ากับอาหารไปเนี่ยแหละนะครับแนะนำให้กินตอนเช้าเช่นกันจริงๆวิตามินซีเนี่ยจะกินตอนท้องว่างก็ได้แต่ว่าในบางคนที่ระคายเคืองกระเพาะง่ายๆกินพร้อมอาหารไปเลยดีกว่านะครับตัดปัญหานะครับสรุปสองตัวนี้กินพร้อมอาหารตอนเช้าหรือว่าจะกินพร้อมอาหารเที่ยงก็ได้นะครับอย่างตัว บี ห้าสิบ หรือว่า บี ห้าสิบ เนี่ยอาจจะกินสองมื้อก็ได้นะถ้ากินสองมื้อคือคือกินเช้ากับกินเที่ยงไม่ต้องกินสองเม็ดทีเดียวพร้อมกันนะครับผมวิตามินซีเนี่ยแนะนำให้กินในฟอร์มที่เป็น sustain release หรือว่า time release นะครับก็คือว่ามันจะค่อยๆปล่อยวิตามินซีออกมานะครับร่างกายเราก็จะค่อยๆดูดซึมใช้เวลาประมาณสิบสองชั่วโมงนะครับในการปล่อยออกมาก็จะค่อยๆดูดซึมเข้าไปเพราะว่าถ้าเกิดวิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัมเนี่ยแตกตัวออกมาทีเดียวเนี่ยเราดูดซึมได้อย่างมากไม่เกิน สองร้อย เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยแนะนำให้ทานในฟอร์มที่เป็น sustain release นะครับวิตามินซีเนี่ยไม่แนะนำให้กินตอนเย็นนะครับหรือก่อนนอนไม่แนะนำเลยนะครับผมเพราะว่าวิตามินซีเนี่ยถ้ากินเย็นหรือกลางคืนเนี่ยอาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงนะครับในการเกิดนิ่วในทางเดินปัสสาวะได้นะครับผมดูเกินเวลามาเยอะแล้วนะครับอาจจะพูดได้ไม่หมดในกลุ่มวิตามินนะเดี๋ยวขอผัดไปในคลิปหน้าละกันนะครับก็วันนี้ก็คือหมอสรุปอย่างนี้ว่าถ้าเกิดคิดอยากจะทานวิตามินเนี่ยนะครับขอให้เริ่มด้วย B กับ C นะครับเพราะว่ามันมันต้องกินเพิ่มตลอดทุกวันมันสะสมไม่ได้เราปัสสาวะทิ้งตลอดนะครับผมคลิปนี้นะครับขอเหมือนเดิมถ้าเกิดอยากฟังกันต่อนะครับก็ขอให้ช่วยช่วยแชร์กันหน่อยถ้าเกิดได้ หนึ่งพัน แชร์นะครับเดี๋ยวจะมาทำตอนต่อๆไปให้แล้วก็หมออยากให้ขอบคุณทีมงาน Lunchbox กันหน่อยนะครับก็คือเป็นทีมงานที่ช่วยตัดต่อวิดีโอต่างๆให้หมอนะครับผมก็ถ้าอยากฟังกันต่อนะครับฝากคอมเมนต์ว่าขอบคุณทีมงาน Lunchbox ทุกคนจะได้มีกำลังใจนะครับในการช่วยตัดคลิปของหมอแล้วก็รีบๆมาลงให้กับทุกคนได้ฟังกันแล้วก็สำหรับใครที่อาจจะฟังแล้วไม่ทันก็ส่ง inbox มานะครับว่าขอรายชื่อวิตามินนะครับเดี๋ยวหมอจะแจกแจงให้ว่าเอ๊ะ B ตัวนี้ต้องกินแบบไหนเท่าไหร่นะครับไอ้ที่ฟังไปเนี่ยฟังแล้วจำไม่ได้หรือฟังไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ inbox มาขอได้เลยนะครับผมและเดี๋ยวทีมงานจะจัดส่งตัวรายชื่อวิตามินที่หมอบอกเมื่อกี้ส่งไปให้นะครับก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กันเนาะวันนี้ก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับผมอย่าฝากชีวิตไว้กับหมอนะครับ